ในสวนอาจารย์ตู้มันมีเห็ดแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ไม่รู้เป็นเห็ดอะไรนะ กลิ่นก็ไม่มี นี่เห็ดจริงๆนะครับ ไม่ใช่ดินปั้นนะ มีใครพอทราบไหมว่าเป็นเห็ดอะไร เนี่ย เห็ดจริงๆนะครับเนี่ย เห็นไหม ดอกสวยมาก ดอกสวยมากครับ หอมนะ อาจารย์ตู้หอมนะ มันหอมนะ
แต่เราไม่รู้มันเห็ดอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไร แต่มันขึ้นอยู่บริเวณใต้นี้นะครับ ใต้ร่มไผ่นี่นะฮะ ไผ่กิมซุงเนี่ย ซึ่งข้างล่างนี้ก็จะมีรากไผ่ มีใบไผ่เต็มไปหมด แล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีเนี่ยนะ เห็ดอย่างเงี้ยมันแปลกมากมากเนี่ย เห็ดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่มีใครรู้เลยเนี่ย ขนาดเจ้าของสวนยังไม่รู้จักชื่อเลย เขาก็เพิ่งเห็นพร้อมกับผมนี่ด้วย เห็นไหมฮะ งามมาก งามมาก มีใครพอจะรู้บ้างไหม ถ้ารู้ก็ช่วยบอกกันหน่อยนะ ติดตามมาที่ woy-y tv นี่นะครับ WOY ขีด Y แล้วก็ตัว T ตัว V เลยนะครับ ถ้าใครรู้ช่วยตอบหน่อยนะฮะ อันนี้มันเป็นเห็ดปริศนาจริงๆ ซึ่งไม่ทราบนะฮะ และกลิ่นไม่ฉุนนะครับ กลิ่นหอมนะครับ ในกลิ่นหอมมาก นี่นะฮะ ดู เห็นไหม มองเห็นไหม เนี่ย มันขึ้น มันเหมือนกับขนมปังอะ เห็นไหม ผมเรียกว่าเป็นเห็ดขนมปังแล้วกันนะ อาจารย์ตู้ นี่มันเป็นเห็ดขนมปังปะ เห็ดขนมปังนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย ถ้าใครรู้จากชื่อก็บอกหน่อยนะ ผมตั้งชื่อว่าเป็นเห็ดขนมปังแล้วกันนะ เนี่ยมันอยู่เนี่ย เนี่ย ผู้รู้บอกด้วยนะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย แต่มันสุดยอดจริงๆ มันงาม สีสันเหมือนขนมปังเลย กลิ่นนี่นะครับ กลิ่นหอมอยู่ กลิ่นหอมเหมือนขนมปังอ่ะ เนี่ย ดูแล้วกันนะครับ เห็ดขนมปัง